ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆแล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆตรึก นึกเป็นภาพนึกถึงดวงใสหยุดอยในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจหยุดลงไปในกลางองค์พระใสใสหรือวางใจนิ่งๆ เบาเบสบายสบายให้ใจหยุดนิ่งค่อยๆวางเบาเบาสบายแต่ถ้าใครเวลาทำความรู้สึกในท้องอดจะก้มมองไม่ได้เลยเหลือบตาลงไปมองแล้วทำให้มึนที่สะ ปวดกระบอกตาแล้วก็ทำให้ใจมันไม่ละเอียดเราก็อาจจะเริ่มต้นจากจุดที่เรารู้สึกสบายก่อนก็ได้ซึ่งทางเดินของใจมันมีนมทั้งเจ็ดฐานเราจะเริ่มจากฐานที่หนึ่ง ปากช่องจม,มูกหญิงซ้ายชายขวาก่อนก็ได้หรือสบายที่ฐานที่สองที่หัวตาเหล่าตาหัวตาตรงน้ำตาไหลหญิงซ้ายชายขวาอย่างนั้นก่อนก็ได้หรือกลางกัคคิสสะฐานที่สามระดับเดียวกับหัวตาหรือพยานปากฐานที่สี่ ช่องปากอาหารสำลักหรือปากช่องคอเหนือลูกก็เดือกฐานที่ห้าเนี่ยล้วก็ให้สังเกตดูว่าเราวางใจตรงไหนเนี่ยมันสบายก็เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะแต่ก็ต้องให้รู้ว่าเป้าหมายของเรานะ่ะ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้เรารู้อย่างนี้หรือหลับตาแล้วเราก็นิ่งๆไม่กังวลเรื่องฐานก็ได้อย่างนี้ไปก่อนแต่ตอนสุดท้ายมันนิ่งแล้วมันก็จะมาลงมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่พอเวลาเราอยู่ในอริยบทอืนลืมตาก็ควรจะ ฝึกทำความคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดคืนนึกมองไปในกลางทองนะโดยไม่ต้องเลือกในตาลงลลกในตาก็ยังอยู่ที่เดิมโดยทำความรู้สึกอย่างนั้นเมื่อเราลืมตาะจะให้ใจเนี่ยมันคุ้นเคยแต่ก็มีข้อสังเกตว่าถ้ามันตึง ระบบประากรเนื้อมันตึงมันเกร็งมันเครียดแต่อย่างนี้ไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชาแล้วก็่าไปฝืนทำแต่ไม่ใช่เลิกทำ่าไปฝืนทำแบบแบบอย่างนั้นต่อไปแต่ว่าอย่าถือโอกาสเลิกนั่งไปเลยก็ไม่ใช่ให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่าย ตั้งแต่ปิดเปลือกตาหนะลับปิดเปลือกตาระดับขนาดไหนเนี่ยรู้สึกสบายแล้วเราก็เริ่มไล่ฐานลงไปจนไปถึงจุดที่เราพึงพอใจรู้สึกสบายก็อยู่ตรงนั้นจะต,ตอนสุดท้ายก็ต้องมาลงที่ฐานที่เจ็ด นี่คือแบบฝึกหัดของเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นข้อสังเกตซึ่งมันหนีไม่หนีหลักว่ามันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปถ้าหย่อนมันจะฟุ้งไปเรื่อยเปื่อยหรือไม่กรัหลับเผลอพลอยไปถ้าถูกหลักวิชาแล้วมันจะนิ่ง เบาสบายนั่งแล้วมันไม่เบื่อเวลาจะหมดไปอย่างรวดเร็วนั่นคือข้อสังเกตว่าเออเราทำถูกวิธีการแล้วก็ให้รักษาใจที่หยุดกับนิ่งๆเอาไว้ให้สม่ำเสมอนะจ๊ะให้นิ่งอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องเวลาภารกิจการงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่นอกใจจากนี้เราฝึกหยุดฝึกนิ่งให้ดีนี่คือสูตรสำเร็จหยุดตั้งหยุดกับนิ่งเฉยๆมันถึงจะเข้าถึงหลักมันก็มีอยู่แค่นี้ เพราะนั้นที่เรายังเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันยังไม่หยุดหรือหยุดแต่มันยังหยาบอยู่หยุดแบบกดๆแต่ถ้าหยุดอย่างสบายนั่นแหละเพลินมีความสุขสนุกกับการนั่งสมาธิอย่างนั้นเราะถึงจะถูกวิธีการถูกหลักวิชาต้อง สังเกตนะลูกนะแล้วก็ปรับลงให้อยู่ในภาวะที่สบายนิ่งอย่างสบายทำใจเย็นๆผู้ที่ทำไม่ได้ก็มีอยู่แค่สองประการเท่านั้นแหละคนตายคนบานะ้าอะไรพวกนั้นเพราะเขาสูญเสียในระบบการรับรู้ไปแล้ว ถ้าคนดีๆเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทจิตใจอะไรต่างๆเหล่านั้นต้องเข้าถึงทุกคนไม่เข้าถึงเนี่ยเป็นไม่มีนะจ๊ะถ้าเป็นคนดีๆเนี่ยที่ไม่สูญเสียระบบประสาทการรับรูกก้แบบคนบ้าอะไรพวกนั้นต้องทำเป็นทุกคน พราะว่าพระธรรมกายท่านก็อยู่ในตัวของเรามีอยู่แล้วนะท่านอยากมาให้เราเห็นใจายาขาดทีเดียวถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะคือพร้อมที่จะให้เราเห็นเสมอพร้อมที่จะผุดผ่านมากลางกายเราดวงใสใสนี่ก็เช่นเดียวกันพร้อมเสมอเนะี่ยอยากจะให้เราเห็นแต่เราก็ต้องทำให้มันเป็น ทำใหม,มันถูกหลักวิชาคือต้องหยุดต้องนิ่งสบายลองฝึกดูฝึกหยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายนึกองค์พระได้แล้วก็นึกนึกดวงแก้วได้แล้วก็นึกนึกแล้วมันตึงหรือนึกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึกนิง่ง อย่างเดียวอย่างสบายสบายแล้วก็มือที่วางเนี่ยนะต้องวางพอดีที่หน้าตักของเรากล้ามเนื้อทุกส่วนต้องผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะเลยไปเลยกรบอกตาข้อบ่าไหลแขนทั้งสองจนปลายนิ้วมือผ่อนคลายไป ตัวของเราถึงขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวให้คลายแล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นวังว่างนิ่งนิ่งนุ่มนุมละมุนละไมให้ใจใสใส ลองค่อยๆทำดูนะลูกนะค่อยๆวางใจเบาๆจะเลือ,อย่าชำรลืงหรือเลือบตาลงไปในท้อง่าไปกดลงไปแค่ําความรู้สึกการเห็นทางใจจะต่างจากการเห็นในลูกในตาตอนแรกคือลูกในตานี่มันพอลืมตาก็มองเห็นเลยแต่ใจนี่มันค่อยๆเห็น แล้วแต่ความคุ้นเคยกับสิ่งนั้นคุ้นเคยมากมันก็เห็นง่ายไม่ค่อยคุ้นเคยมันก็นึกไม่ค่อยจะออกอะไรอย่างนั้นแต่จะอะไรก็ตามหลักวิชาก็อยู่ที่นิ่งหยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆจะไปคำนึงถึงความมืดแล้วก็อย่าไปเร่งให้มันสว่างเร็ว มันก็ต้องมีขั้นมีตอนของมันอย่าไปรัดขั้นตอนเนี่ยยากแล้วก็อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนกัลยาณมิตรบางท่านที่พอเขาหลับตาแม่มาใหม่ๆเขาก็นึกถึงดวงหรือองค์พระได้ปัจจุบันยาบยาตเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเพิ่งพาเข้ามา เรามาก่อนเขาได้ซ้ำเ้าเพิ่งมาแต่ทําไมก็เห็นปัจจุบันนี้เราเห็นเพียงแค่นี้แต่แตย้อนหลังไปเนี่ยสาออกไปเรื่อยๆในอดีตกว่าที่เขาจะง่ายในวันนี้มันก็ยากมาก่อนในอดีตแต่ก็ทําความเพียรอย่างสม่ําเสมอต่อเน,นื่องเมื่อบุญส่งผลมันก็พลึบขึ้นมา ปางใจถูกส่วนถูกหลักวิชามันก็พลิบขึ้นมาได้เราจะมองแค่สั้นๆไม่ได้เอาเพิ่งพาเข้ามาแล้วเขาเห็นก่อนเราไอ้ที่เราช่าว่าครับเพราะที่ผ่านมาในอดีตเราทำผุผุโปรโลไม่ต่อนเนื่องกันเพราะฉะนั้นชาตินี้เราก็ต้องมาแก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่ แต่มันก็ไม่ใช่ยากมากมันยากพอสู้แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายมากมันก็ง่ายพอดีพอดีถ้าวางใจได้นิ่งนิ่งถูกหลักวิชามันก็ง่ายก็จะทำได้เพราฉะนั้นตอนนี้เราฝึกให้มันหยุดนิ่งเบาเบาสบาย นะวางใจเบาๆนิ่งเดี๋ยวกายก็จะเบาไปเองนะตั้งนิ่งนิ่งสบายฝึกหยุดนิ่งนิ่งใ,ใจใส,สให้ใจนิ่งนิ่งนะจ๊ะ อย่างสบายๆแลวก็ผ่อนคลายระบบประสาทกล้ามเนื้อนะี่ค่อยๆประครับประคองใจอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดคือนิ่งเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะนิ่งสบายพ่อนคลาย